ไปเที่ยวป่าไผ่แห่งอาราชิยาม่ากัน
ตรงนี้ก็น่าจะจอดได้
The to the เมื่อกี้เข้าไปดู Cloud Dragon มา เป็นภาพวาดบนเพดานข้างบนภาพวาดใหญ่มาก แล้วก็มังกรก็ตัวใหญ่มาก ที่
รอบนี้เลย
ใช่ แต่ข้างในที่เข้าไปดูเสียค่าเข้าไป500 เยน แต่ว่าข้างในก็มีเท่านั้นแหละ <laughs> เห็นแค่รูป เมื่อไหร่จะถึง Bamboo Forest เนี่ย
ไป Bamboo Forest ต่อ
ไป พิว
สองคนใช่ไหมโอเคเดี๋ยวไปอร่อยเนี่ยนะ
ส่งโจ้ไปซื้อตั๋ว
です。ありがとうございます。お庭のチケットです。どうぞ。ありがとうございます。
ありがとう
ไม่ให้เข้านะทุกคน ที่นี่มันคือวัดนี่
ไหนว่าป่าไผ่
ต้องเดินทะลุเข้าไป
เหมือนในหนังจีนเลย ที่เขาแบบใช้ถ่าย คนบึ้มบึ้ม จับเป็นคนละดอกสองดอก
สวนซากุระสวยมาก ถึงแล้วป่าไผ่
ไปเราเข้าไปกัน
เซลฟี่คู่กันสักรูป
ทุกคน สวยมาก